สวัสดีครับ สวัสดีซีแฟนมวยทุกท่านครับ พามาดูคู่เอกของรายการวันนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับในศึกพลังใหม่นะครับ แดงคือเสือขาววินอุบลครับ เป็นมวยแทนนะครับ วันนี้มาแทนเดชสอพงอมรนะครับ ส่วนน้ำเงินครับโรเบิร์ตสอมงคลการช่างนะครับ มวยจากสกลนครครับ วันนี้สกลเจอกับทางอุบลครับ แดงอุบลนะครับ น้ำเงินสกลครับ มาดูเป็นอย่างไรวันนี้ โอ้โห ดูครับหมุนหักคอมาโรเบิร์ตเอายังไง แดงนี่รูปร่างสูงกว่าชัดเจนครับวันนี้ ถอยออกห่างได้จังหวะสองดูครับถอยถอยถอยยืนการ์ดแบบนี้ศอกซ้ายจามเข้าไปหมัดขวาหนึ่งสองไม่โดนแล้วก็ล็อกคอเหนียวเหนียวไว้โอ้โหโรเบิร์ตตีขวาแรงแรงหนักๆครับ ดูครับ บรรยากาศในเวทีเสียงเฮเสียงเชียร์เป็นอย่างไร ดูได้ในคลิปนี้ครับมาเวทีไทยไปฝากครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามครับ ใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยครับ นี่คืออีกหนึ่งคู่ครับเรทมาน้ำเงิน ห้าสี่ นะครับฝ่ายแดงมาแทนครับแต่ว่าดูบรรยากาศตอนนี้โอ้โห คือแดงก็ดูดีเลยครับราคาคู่ขี้ครับเสมอแดงได้ครับเสมอแดงครับ ดูครับ อาศัยหลักเหลี่ยมความยาวคีบคอตีไม่หนีไปไหนครับ ดูครับบิดมาเอวเอี้ยว นี่เป็นอีกหนึ่งมุมมองเลยครับ เดี๋ยวมาดูกับบรรยากาศเสียงเฮเสียงเชียร์ในเวทีครับ ราคาข้อมูลถ้าทราบนี่แจ้งตลอดอยู่แล้วครับมีความเคลื่อนไหวอย่างไรครับบรรยากาศในเวทีครับเอาใครนะครับคนในเวทีเอาใครนะครับรู้หมดครับ จังหวะนี้ก็กรรมการดึงมาครับยังไม่ได้ออกอาวุธกันมากครับเป็นการชิงกันอยู่ครับ หาหลักหาเหลี่ยมหมัดขวาครับแดงเบียดนะครับแล้วก็ตีเข่าครับนี่ครับ แกเบียดเล่นวงในครับ ไล่อาจจะปั้มไม่คงไม่แข็งมากครับแต่ว่าปั้มเหนียวครับ นี่ครับตีครับเน้นๆครับนี่ถือว่าเหนียวครับ ถือว่าชกฉลาดเลยครับหมดสามขึ้นสี่ครับตามมันต่อยกที่สี่ครับ พูดถึงสองนักชกหน่อยนะครับ โรเบิร์ตสมงคลการช่างนะครับตัวยืนครับฟอร์มหลังของเขามี แพ้เพชรภาสโสพิษนะครับแล้วก็มีชนะมนพิชิต ที บี เอ็ม ยิมมีแพ้โรโบคอปเรดโกยิมครับ ส่วนทางเสือขาวนะครับเสือขาวนี่ ล่าสุดนี่มีพลิกชนะน็อกยกสี่ฉมวกทองทอพรานสี่เจ็ดครับ ถ้าก่อนหน้าแกก็ชนะคะแนนประกาศศึกแก้วสำริดครับแล้วก็มีชนะคะแนนช่วยชาติชูมารูนฟาร์มครับ ครับเบียดวงในตีเข่าครับแดงบอกว่าอู้อย่างนี้อุ้มตีสบายนะครับ กินนิ่มเลยโอ้โหนี่ครับดูครับ มาแทนด้วยได้ตังค์ด้วยเอาสิครับแบบนี้ครับเสียบไปครับ ตีครับพยายามจะเด้งครับแต่ว่ายังเด้งไม่สุดครับ ข้างล่างนี่ก็ดูเซ็งๆหน่อยนะครับเฮ้ยยังกันวะนะดูไม่รู้เรื่องครับ ดูครับกอดกันครับแล้วก็ตีไปเรื่อยครับ ดูครับ แต่ที่มุมนี่ลุ้นกัน ลุ้นกันแบบคอโก่งเหมือนกันครับนี่ครับ ขวาไปครับโรเบิร์ตโอ้โหแดงมีหมัดครับหมัดหนึ่งสองครับ เสียบเข่าซ้ายครับ หมุนมา ตีขวาขึ้นไปโรเบิร์ต แดงก็ค่อยๆเหน็บนะครับสำหรับเสือขาวครับ เสือขาววินอุบล จับคอ หมุนหมุนตีซ้ายครับ ตีซ้ายแล้วก็เหมือนเทไปด้วยนะครับ จับเสียบไม่ได้อ่ายังไม่ถึง กรรมการก็เด้งเชือกครับให้ตีพอสมควรครับ ก็ให้สู้เข่ากันไปเลยครับ โอ้โห บรรยากาศในเวทีเอาเรื่องนะผมว่ามันนะซ้ายเอาโรเบิร์ตซ้ายคืนเอาเตะขวาไป มาคือต้อยเป็นยืดยืดแท้สองคนนี่ไหม มามาเอาเอาตีซ้ายเอาละครับ คือลุ้นกันแล้วครับแบบนี้ครับ พูดถึงเรทราคานี่ยิ่งลุ้นกันไปใหญ่ครับนี่คือยกที่สี่นะครับ ยกสี่มีเสมอครับคู่ขี้ครับ เสมอแดงครับ แล้วก็ไหลมาตอนนี้บอกตรงนะแดงแพงครับแดงต่อแพงครับแรกๆเปิดมามีเสมอแดงนะต้นยกสี่ตอนนี้แดงต่อแพงนะครับดูครับโรเบิร์ตก็ทำอะไรไม่ได้ครับดูครับดูคอแกครับ โดนจับกดคอปวดคอหมดแล้วครับจังหวะนี้ครับ ดูครับ ยังไงดีโรเบิร์ตดูหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนขวาอีก ดูครับซ้ายอีกเอ้าเอ้า เอ้าจังไหนดิเจ้านี่หมัดอีกหนึ่งสองเอาอยู่ไม่อยู่ไปไม่ไป ตีอีกครับโอ้โห ก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปหนึ่งคู่ที่นำมาฝากครับ โอ้นะ ฮึดขึ้นมาหน่อยโรเบิร์ต ยกที่ห้าครับยกสุดท้ายครับโรเบิร์ตน่าจะหวังพึ่งพลังหมัดแล้วครับหลังจากที่โดนเข่าไปจุกๆหลายดอกครับแล้วก็บอกว่าชอกช้ำเหมือนจะพอเหมือนจะไม่เอาครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ามีฉีดยาน้ำเงินมาสองแสนครับขอเดินต่อครับ สองแสนบาทขอเดินลุ้นเสี่ยงหมัดหน่อย หมัดเสี่ยงโชคมีไหมแต่ แต่ผมดูแล้วแกไม่เอานะครับผมดูแล้วแกเหมือนจะจุกนะครับแกไม่เอานะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าแกไม่เอาเราก็พอดีกว่านะครับพอดีกว่าครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับใครไม่ติดตามฝากกดติดตามครับแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขสุขคนเจอกันคลิปต่อไปครับ
เสือขาววินอุบลนักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่าย